พลทหารราบที่ สิบห้า นำกำลังพลจิตอาสาและยุทโธปกรณ์ครับลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาอุทกภัย หลังฝนตกหนักต่อเนื่องติดต่อกันเป็นเวลาหลายวัน ส่งผลให้น้ำป่าไหลหลากพัดเส้นทางถนนสายหลักเนี่ยขาดนะครับทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่สามารถสัญจรได้ โดยทางกองพันทหารช่างที่ สิบห้า กองพลทหารราบที่ สิบห้า ครับจากกำลังพลจิตอาสา พร้อมยุทโธปกรณ์เข้าทำการปรับพื้นที่พร้อมติดตั้งสะพานเครื่องหนุนมั่น เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนได้ใช้สัญจรเข้าออกพื้นที่ครับ
ขณะเดียวกันรองผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ สิบห้า ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่บ้านบายิ หมู่ที่ สี่ ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา พร้อมสอบถามความเดือดร้อนและให้กำลังใจพี่น้องประชาชน ยืนยันว่าในฐานะหน่วยงานของกองทัพบก มีกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชน อย่างทั่วถึงและรวดเร็ว และหากสถานการณ์ดีขึ้นระดับน้ำลดลง การฟื้นฟูจะเริ่มขึ้นทันที เพื่อให้ประชาชนได้กลับไปที่พักอาศัยได้อย่างรวดเร็ว ขณะที่ประชาชนต่างรู้สึกดีใจ และกล่าวขอบคุณที่กองทัพบก และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือค่ะ